สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่มวยทำการและสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาต่อเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ให้ทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างต่อเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านท็อปกันกอการรวกต่อเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านไผ่แดงกอการรวกพบกับทางด้านลุงแสงตะวันสอพาราชต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอก เป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยช่องเจ็ดสี หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เป็นการพบระหว่างทางด้านวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนพบกับทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาต่อเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ให้ทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างต่อเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาหรือด้านใจเพชรสิงห์มาวินอายุ ยี่สิบ ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน ทางด้านใจเพชรนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกในสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าวงในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านน้องเดียโดงเมืองคอนที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเมืองนั้นเป็นทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างหรือด้านกอไผ่กอศักดิ์ลำพู อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดเชียงใหม่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านกอไผ่นะเป็นมวยถนัดขวาบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวน ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเดินเปิดเกมนะเตะต่อยนำขวาคอตีเข่าเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามด้าน ก้องพิภพชอฮุฮะยุยสุนะครับที่เวทีมวยตะวันนาแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางนะมวยคู่นี้ครับสมาชิกนักชกด้านฝ่ายแดงในทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาเนี่ยนักชกรุ่นน้องนะฟอร์มสดฟอร์มการชกเนี่ยหกไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมทรงมวยทางมวยนะเป็นมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหน้าเสือตัวเงินดีนะบรรยากาศที่มุมบรรยากาศในเวทีเนี่ยดูดีนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองทางด้านกอไผ่ สอยิ่งเจริญการช่างนักชกรุ่นพี่นะครับมาจากทางด้านภาคเหนือนะครับสไตล์การชกประเภทมวยเดินเตะเดินต่อยบูสู้ดีอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับเข่าในแข็งแรงใช้ได้การยื้อได้ปลายในมั่นคงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์จะเล่าข่าวนะครับสมาชิกมวยคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในไฟล่าสุดของคู่นะครับวันนั้นเจอกันเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เจอกันมาเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับวันนั้นเจอกันที่เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ที่เวทีมวยราชดำเนิน รูปเกมการชกวันนั้นต่อยกันสนุกครับรูปเกมการชกเนี่ยสนุกและอาวุธกันสนุกพลิกไปพลิกมาครับครบห้ายกเนี่ยกรรมการรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสา เอาชนะคะแนนด้านกอไผ่ต่อยิ่งเจริญการช่างลงมาแบบสนุกนะครับ ไฟเนี่ยเป็นการแก้มือล้างตากันใหม่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนตัวนะเลือกชอบและก็แนะนำให้สมาชิกนะครับเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความหนักแรงของวุฒิวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายหนักแรงกว่านะครับความเป็นมวยเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีฝ่าครับต้นๆเนี่ยหลักเหลี่ยมสมองมวยก็ดูดีฝ่าครับตามทรงมวยทางมวยต้นๆเนี่ยเข้าไปก่อนนะสมาชิกมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนด้วย เกมไปปลายประทับบทเบียดและอาวุธไปแล้วนะครับทางด้านใจเพชรเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ ดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟ ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านท็อปกันกอการรวกต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์หรือด้านก้องสุรินทร์สดำเนินอายุยี่สิบปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ทางด้านก้องสุรินทร์นะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะดักเตะดักแทงรีหมัดศอกเนี่ยอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมมีลูกเตะขาแรงๆครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านยอดศิลปะรถสวยจ้าเจต ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่สองด้านทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสต์รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีส่วนฝ่ายเมืองเมืองด้านท็อปกันกอการรวกหรือด้านท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์หรือชื่อเก่าคือซ้ายอสูรสิทธิ์พรเทพอายุยี่สิบสองปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมา ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านท็อปกันนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงนับหมัดศอกอ่อยดี เข่าวงในเนี่ยล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยื้อได้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่สองด้านเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกนักชกด้านฝ่ายแดงนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เนี่ยนักชกรุ่นน้องนะประเภทมวยฝีมืออาวุธหนักแรงครับทรงมวยทางมวย เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงดีนะครับมาเสาะอ่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งเนี้ยเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินนักชกรุ่นพี่นะครับทางด้านท็อปกันกอการรวก ย้ายศึกนะครับแล้วก็ ย้ายศึกนะครับมาจากทางด้านศึกมวยดีวิถีไทยแล้วก็ย้ายมาอยู่ภายใต้การสนับสนุนนะครับของด้านโกเดะพรัญชัยครับมาใช้สีเสื้อกอการรวกนะครับของด้านโกเดะพรัญชัย ประเภทมวยบู๊สู้ดีนะครับอาวุธหนักแรงเตะต่อยหนักแรง จุดเด่นมวยเข่าในนะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ แต่เพิ่งจะมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่ที่สองเนี่ยส่วนตัวนะผมเลือกชอบทางด้าน นักชกรุ่นน้องนะทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับแต่มวยคู่นี้สมาชิกผมดูว่ารูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมานะครับชิงจังหวะแรกวุฒกันสนุกครับทั้งคู่ในประเภทต้นๆอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่นะใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับ แต่ผมดูว่าทางด้านทรงการชกด้านก้องสุรินทร์เนี่ยทรงการชกเนี่ยแก้เกมง่ายฝ่าครับอาวุธดูว่าออกได้หลากหลายนะไปปลายเนี่ยดูว่าออกได้หนักแรงฝ่าความมั่นคงการยืนไล่ปลายนะครับลูกบูลูกสู้เนี่ยดูดีฝ่า จะบทเบียดชนะนักชกรุ่นพี่นะครับอย่างด้านท็อปกันกอการรวกไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นการพบทางด้านไผ่แดงกอการรวกพบกับทางด้านลุงแสงตะวันสอพาราต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงนะทางด้านไผ่แดงกอการรวกหรือด้านไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์หรือชื่อเก่านะครับทางด้านมังกรเพชรสอกอสุหายิมอายุยี่สิบสี่ปีมวยมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ ทางด้านไผ่แดงนะเป็นมวยถนัดขวานะครับตรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดี หมัดศอกเนี่ยรุนแรงครับศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมมีลูกเตะขาแรงๆครับจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดี แข้งหน้าซ้ายก็ออกได้ดีนะครับวงในเข่ามีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดคุณแพ้คะแนนด้านดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแบบอาวุธเนี่ยดูไม่แพ้นะครับแต่บรรยากาศการเล่นเนี่ยแพ้นะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับรุ่งแสงตะวันสอพาราชหรือชื่อเก่าคือตะวันศึกศิษย์อาจารย์บุญชอบอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพาราชทางด้านรุ่งแสงตะวันครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกเตะต่อยหนักแรงครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข้าในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดคุณพลิกชนะคะแนนด้านหยกพรัญชัยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกหนึ่งด้านไมเคิลบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านนักชกฝ่ายแดงนะไผ่แดงกอการรวกเนี่ยนักชกรุ่นน้องครับย้ายศึกมาจากศึกจิตเมืองนนท์ครับทางด้าน มาทางด้านศึกจิตเมืองนนท์ทางด้านศึกมวยดีวิถีไทยครับมาอยู่กับทางด้านผู้สนับสนุนใหม่นะครับทางด้านกอการรวกเนี่ยของทีมงานโกเดะพรัญชัยครับมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธมีทุกลูกครับนอกได้ได้ดีเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงดีแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้แม่นยำรุนแรงเข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนเล่ปลายเนี่ยมั่นคงสภาพร่างกายเนี่ยได้หนุ่มได้สดกว่านะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่าบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่า ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับนักชกรุ่นพี่ครับ ทางด้านรุ่งแสงตะวันสอพาราชครับประเภทอายุมวยมากกันครับอายุจริงมากกันห้าปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จังหวะจังหวะฉายครับ อาวุธก็ได้หลากหลายนะครับมีทุกลูกนอกได้ในดีแต่ความเชื่อถือนะครับแล้วก็มาตรฐานในตัวนักมวยเองเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับบางไฟก็มาชกดีนะครับบางไฟก็ชกมาไม่ดีนะครับ มาตรฐานเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามเนี่ยส่วนตัวยังเลือกชอบนะไปทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าสภาพร่างกายที่หนุ่มได้สดกว่าครับอย่างด้านไผ่แดงกอการรวกดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกครับแต่เกมไปปลายบทเบียดและอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้าน ไผ่แดงครับ ไปปลายเนี่ยการยืนไล่ปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าเข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับการยืนไล่ปลายเนี่ยบทเบียดและอาวุธโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าธาตุมวยหัวจิตหัวใจรูปบูลูกสู้มาตรฐานการทำมวยนะครับดูดีฝ่าการยืนไล่ปลายมั่นคงฝ่าจะบทเบียดชนะ นักชกรุ่นพี่ด้าน รุ่งแสงตะวันสอพาราชไปได้แบบสนุกนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่กับการสดคู่ที่สี่การสดเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นการพบร่างทางด้านวันชัยน้อยสอทอเยี่ยวบางแสนพบกับทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ฝ่ายแดงนะทางด้านวันชัยน้อยสอทอเยี่ยวบางแสนหรือด้านวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยหรือด้านวันชัยน้อยศิษย์สวัสดิ์เสืออายุยี่สิบสี่ปีนะเป็นมวยมาจากจังหวัดนครพนมสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทางด้านวันชัยน้อยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะ หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดนะครับอาวุธนี่ออกได้หลากหลายเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีแข้งหน้าเนี่ยออกดีมาศอกเนี่ยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเหลี่ยมตัวดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทเนี่ยทำให้ดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำให้ดีศอกรับประชิดออกดีหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยุ้ยสี่ด้านเจเจอพิมลสี่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยุ้ยสองด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกรายการ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับส่วนฝ่ายเมืองทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยหรือด้านหยกคีรีสอเพชรจำรัดหรือชื่อเก่าคือเพชรชวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิมนะครับทางด้านหยกคีรีเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ เตะต่อยหนักแรงนะครับมาสออ่อยดีหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านหานเพชรเกียรติเพชรที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านนักชกฝ่ายแดงครับนักชกรุ่นพี่ทางด้านวันชัยน้อยสอทอเยี่ยวบางแสนครับ ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ย เดิมๆเนี่ยดูดีฝ่าครับหลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยคือหยุดไปเลยนะครับไม่ได้ชกเลยนะครับไม่ทำร่วมนานสี่ปีนะครับกลับมาชกเนี่ยไว้สี่ไฟนะครับชนะสามไฟแล้วก็ยกเลิกการแข่งขันหนึ่งไฟครับสภาพร่างกายและฟอร์มการชกเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับก่อนที่หยุดหายไปเนี่ยมวยเกรด เอ ของเวทของเวทเนี่ยทางด้านวันชัยน้อยเนี่ยปะทะมาหมดแล้วนะครับประเภทมวยทรงมวยถนัดซ้ายครับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนอกได้ในดีมาศอกอ่อนรุนแรงโดยเฉพาะศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คม ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับนักชกทางด้านฝ่ายเงินครับทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าเยี่ยมเลยครับฟอร์มการชกแปดไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยครับประเภทมวยทรงมวยทางมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงข้อแขนแข็งนะมีลูกยัดไส้แรง การยืนได้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมากนะมีลูกฮึดตลอดสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่นะครับคู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านวันชัยน้อยสอทอเยี่ยวบางแสนดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมยกต้นๆเนี่ยทางด้านวันชัยน้อยเองเนี่ยดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธเนี่ย ดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าครับจังหวะตั้งรับจับทางดูดีฝ่าจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าครับหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้เลยนะครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านวันชัยน้อยดูว่าได้เปรียบไปปลายในเกมปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านวัยชน้อยนะครับขอพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดอย่าเน้นปั้มเข่าในมากครับดันเตะดันแทงวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ไว้นะครับไปปลายเนี่ยปะทะกันไปแล้วไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับจะบทเบียด เอาชนะนักชกรุ่นน้องนะครับอย่างด้าน โยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเป็นไปได้แบบสนุก พร้อมกับคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีไปครองได้นะครับ ผมก็จะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเลือกชอบทางด้านใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยความหลากหลายของอาวุธหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าจะชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างไปเป็นแบบสนุกคู่ที่สองนะครับเลือกชอบทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ดูว่าอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่านะครับการยื้อปลายมั่นคงฝ่าจะบทเบียดชนะท็อปกันกอการรวกเป็นแบบสนุกคู่ที่สามการสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับทางด้านไผ่แดงกอการรวกดูว่าจังหวะฝีมือดูดีฝ่านะครับลูกบู๊ลูกสู้การยื้อปลายมาตรฐานการทำมวยดูดีฝ่าจะบทเบียดชนะรุ่งแสงตะวันสอพาราชเป็นไปแบบสนุกคู่ที่สี่นะครับเลือกชอบด้านวันชัยน้อยสอทอเหยี่ยวบางแสนดูว่าจังหวะฝีมือดูดีฝ่านะครับต้นๆเนี่ยนำก่อนแน่ครับตามทางมวยทรงมวยไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีไปครองได้ครับ สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สามรองคู่เอกการทัศสดครับเลือกชอบทางด้านไผ่แดงกอการรวกดูว่าสภาพร่างกายมาตรฐานการทำมวยอาวุธหลากหลายฝ่าครับ ลูกบูลูกสู้การนี้เลยไปมั่นคงฝ่าจะบทเบียดรุ่งแสงตะวันสอพาราชไปได้แบบสนุกชอบด้านไผ่แดงกอกันรวกเป็นมวยเด็ดดาวตัวที่หนึ่ง